สวัสดีครับทุกคน วันนี้ กินอิ่มนอนอุ่นก็มี เมนูมาแนะนำ พอดีผมมีน้ำปลาร้าเหลืออยู่สักขวดหนึ่ง แล้วก็มีหมูอยู่สักสองชิ้น เดี๋ยวเราจะมาทำหมูหมักน้ำปลาร้ากันดูว่า หมูหมักน้ำปลาร้านี่รสชาติจะเป็นยังไง แต่วันนี้เดี๋ยวผมจะใส่กระเทียมพริกไทยด้วย เรามาดูกันว่าสูตรที่เราจะแนะนำนี่มีอะไรบ้าง เชิญเลยครับ เราไปทำกันเลย วัตถุดิบอย่างแรกของเราก็คือหมูสันนอกสองชิ้นครับ น้ำปลาร้าสองช้อนโต๊ะ กระเทียมสักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ กลีบ โกกิแป้งไว้ชุบแป้งทอด แล้วก็รสดี แล้วมีน้ำตาลนิดหน่อยครับ เอาหมูลงไปเลย แล้วก็ใช้ส้อมจิ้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 มครับ หลังจากนั้นเราก็นำน้ำปลาร้าเทราดลงไปบนหมูสองช้อนโต๊ะครับ แล้วก็นำน้ำตาลปรี๊บสักหนึ่งช้อนโต๊ะ เอาไปผสมร่วมกับ ผงรสดีสัก หนึ่งช้อนโต๊ะ ผสมผสมแล้วหมักร่วมกัน ใช้เวลาหมักก็ประมาณสัก สองถึงสาม ชั่วโมงนะฮะ ใช้ ผ้าคลุมไว้หรือว่าใช้ถุงคลุมหลังจากที่เรา หมักน้ำปลาร้าเรียบร้อยแล้วนะฮะ นำกระเทียมกลีบของกระเทียมไทยนะฮะสักประมาณสักครึ่งขีด ผมเอามาใส่ถุงนะแล้วเดี๋ยวผมก็จะมาทุบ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  มันจะมีส่วนผสมของอ่า มีน้ำมันพืช หนึ่งช้อนโต๊ะ มีพริกไทยหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็เอามาคลุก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 ร่วมกับรสดีสักครึ่งช้อนโต๊ะครับ นี่คือหมูที่เราหมักน้ำปลาร้าเอาไว้ได้สักประมาณเกือบสามชั่วโมงแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเอาลงกระทะทอด ให้ดูเลยครับ ปิดไฟตั้งกระทะ รอให้น้ำมันร้อนในที่แล้วก็หย่อนหมูลงไปเลย รอสักครู่ เดี๋ยวค่อยหรี่ไฟลงไปขนาดสักปานกลางนะครับ รับประกันเลยครับว่าสูตรเนี่ยหมูออกมาเหลืองสวยสุกน่ารับประทานกรอบนอกนุ่มในด้วยฮะ ทอดไปสักพักหนึ่งก็สังเกตดูนะครับว่าผิวของหมูเรานี่ เหลืองสวยบ้างหรือยังก็ถ้ายังไงก็ลองพลิกดูครับว่าด้านล่างนี่ลักษณะเป็นยังไง ไม่เกินสามนาทีครับที่ผมตั้งไว้เนี่ยฮะเหลืองสวยสุกตักลงมา ผึ่งน้ำมันเลยครับ ให้น้ำมันสะเด็ดเดี๋ยวเราจะมาเจียวกระเทียมกัน ครับผมตักน้ำมันเก่าที่ทอดหมูนี่ออกไปสัก ครึ่งหนึ่งเลยครับแล้วก็ นำกระเทียมเทลงไปในกระทะ ค่อยๆเจียวไปเรื่อยๆนะครับใช้ไฟอ่อนๆนะครับ ค่อยๆดูว่ากระเทียมเรานี่ผิวเป็นยังไงบ้าง อย่าใช้ไฟแรงนะฮะ ขอย้ำเลยอย่าใช้ไฟแรงอ่ะนี่ฝนจะตกหรือไงเนี่ยเดี๋ยวผมต้อง รีบเจียวกระเทียมให้เสร็จก่อน หลังจากที่เราเจียวกระเทียมเหลืองหอมเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเตรียมหั่นหมู แล้วก็เดี๋ยวจะเอากระเทียมไปราดหมูอีกทีครับ หั่นหมูให้เป็นชิ้นๆขนาดพอดีคำหรือจะใหญ่กว่าที่เราหั่นให้ดูก็ได้นะครับแล้วแต่เลย ผมก็จะหั่นเสร็จแล้วก็จะเอากระเทียมมาโรยหน้าหมูที่เราจัดเตรียมเอาไว้ในจานเดี๋ยวพร้อมเสิร์ฟครับ แต่ว่าเราอาจจะเสิร์ฟแบบว่าเป็น ข้าวอาหารจานเดียวข้าวหมูหมักน้ำปลาร้าทอดกระเทียมราดข้าวอะไรประมาณนี้เราก็ทำได้นะฮะทำขายจานหนึ่งสี่สิบห้าสิบก็แล้วแต่ร้านแล้วแต่ทุกท่านเลยแต่ส่วนตัวผมแล้วก็ ทำเพื่อราดข้าวเอาไว้กินเอง มาครับเรามาลองชิมหมูหมักน้ำปลาร้าทอดกระเทียมพริกไทยราดข้าวกันดูครับว่ารสชาติจะเป็นยังไง รสชาติของหมูหมักนี่ รู้สึกกลมกล่อมเลยนะครับ แล้วก็มีความ นุ่มนะฮะเพราะว่าน้ำหมักก็คือน้ำปลาร้าเนี่ยเขามีส่วนผสมปรุงมาสำเร็จแล้ว เข้ากันดีกับหมูเลยครับ รสชาติดีจริงๆ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับข้าวหมูหมักน้ำปลาร้าทอดกระเทียมพริกไทยของเรา เมนูวันนี้ผมก็นำมาทำเป็นข้าวหมูหมักน้ำปลาร้า เมนูต่อไปจะมีอะไรเด็ดๆมาแนะนำสูตรของเรา ก็กรุณาเพื่อนๆโปรดติดตามช่องของเรากินอิ่มนอนอุ่นด้วยนะครับ วันนี้ ผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่กดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้ผมนะครับ โอกาสหน้ามีอะไรมาแนะนำผมจะ เพิ่มเติม สูตรเด็ดๆให้ทุกคนได้มาลองทำกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม